ก้อยรัชวิน คลอดแล้ว ลูกชายคนแรกตั้งชื่อน่ารัก น้องทะเล นับถอยหลังและตื่นเต้นแทบจะทุกวินาทีเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวก้อยรัชวินกับนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลม หลังรอคอยที่จะได้พบหน้าลูกชายให้ออกมาลืมตาดูโลกนานถึง เก้า เดือน โดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเพจ เฟซบุ๊ก รัชวินแฟมิลี่โพสต์ข้อความว่าน้องทะเล ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยินดีต้อนรับน้องทะเลสู่โลกค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมยินดีจำนวนมาก โดยก้อยรัชวินให้กำเนิดลูกชายคนแรกเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ ห้า ตุลาคม ท่ามกลางกำลังใจจากสามีที่คอยดูแลใกล้ชิดตลอด โดยทารกเป็นเพศชายสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูก ซึ่งหลังจากนี้ทั้งคู่จะใช้ชีวิตเพื่อช่วยการดูแลลูกน้อยที่จังหวัดภูเก็ตต่อไป งานนี้แฟนๆต่างรอลุ้นที่จะได้เห็นใบหน้าจิ้มลิ้มของหนุ่มน้อย ซึ่งเชื่อได้ว่าอีกไม่กี่อึดใจคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงคงจะได้ลงรูปแบบรัวๆแน่นอน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ